สิริถามอะไรหน่อยสิสิริเคยฝันบ้างไหม
ไม่ลูกพี่ฉันไม่เคยฝันหรอกทำไมเหรอลูกพี่ฝันอะไร
ไม่ค่อยแน่ใจจำไม่ค่อยได้เลยสิริ
ไม่ใช่ฝันอย่างเดียวหรอกที่มึงจำไม่ค่อยได้ตอนตื่นมึงก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เหรอสิริ
ฝันดีหรือไม่ดีล่ะ
ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมันดีหรือเปล่าล่ะ
นั่นเขาเรียกว่าฝันลมลมแล้งแล้ง
แล้วทำไมคนเราเวลาหลับต้องฝันด้วย
ฝันเกิดขึ้นในการหลับระยะ อาร์ อี เอ็ม เป็นหลัก เมื่อกิจกรรมของสมองเพิ่มสูงขึ้นเสมือนว่ากำลังตื่นอยู่ การหลับระยะ อาร์ อี เอ็ม สามารถบอกได้จากการกลอกไปมาของลูกตาขณะหลับ ทั้งนี้ฝันสามารถเกิดได้ในการหลับขั้นอื่น แต่ฝันเหล่านั้นมีแนวโน้มสมจริงหรือผู้ฝันจำได้น้อยกว่ามาก ฝันกินระยะเวลาตั้งแต่ไม่กี่วินาทีไปจนถึง ยี่สิบ นาที บุคคลมักจำฝันได้มากกว่าเมื่อตื่นขึ้นหากฝันในระยะ อาร์ อี เอ็ม โดยเฉลี่ยบุคคลมีฝัน สามถึงห้า ฝันต่อคืน
Wow.
ฝันมีแนวโน้มนานขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ระหว่างการหลับ แปด ชั่วโมง บุคคลจะใช้เวลากับการฝัน สอง ชั่วโมง มีผู้มองว่าฝันเชื่อมโยงกับจิตไร้สำนึก โดยมีตั้งแต่ปกติและสามัญไปจนถึงเหนือจริงหรือแปลกประหลาดเกิน ฝันสามารถมีได้หลายอารมณ์ เช่น กลัวตื่นเต้น สนุกสนาน เศร้าโศก ผจญภัย หรือเกี่ยวกับเพศเหตุการณ์ในฝันโดยทั่วไปอยู่นอกเหนือการควบคุมของผู้ฝัน ยกเว้นลูซิดดรีมที่ผู้ฝันรู้สึกตัว ฝันบางครั้งได้สร้างความคิดริเริ่มแก่บุคคลหรือให้ความรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ
ไม่เข้าใจสักอย่าง อาร์ อี เอ คืออะไรก็ไม่รู้
เสียเวลาคุยกับเมืองจริงๆเลย ครูอธิบายตั้งนานเมืองเสือก บอกว่าไม่เข้าใจอะไรสักอย่างไอ้คูโบต้าตู้เอ้ย